สวัสดีคนดูที่เข้ามาดูที่คลิปนี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการสอนลงตัวเกมจากตัวเกมช่องผมนะครับผมซึ่งอาจจะไปประยุกต์ใช้กับของลงตัวเกมช่องอื่นหรือตัวเกมอื่นๆได้ด้วยนะครับ ก็ขั้นแรกครับก็ให้ทุกคนดาวน์โหลดไฟล์ตัวเกมมานะครับผมซึ่งผมก็ได้ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งไฟล์ตัวเกมของ ทุกคนนะครับอาจจะอยู่ในดาวน์โหลดหรือเมกานะครับแต่ส่วนของผมอยู่ในเมกานะครับผมก็จะเข้าไปในเมกา นี่นะครับก็จะเจอไฟล์ตัวเกมเราแล้วนะครับจากนั้นครับกดแตะทีหนึ่งครับ เลือกใช้อันที่2เพื่อทำการแตกไฟล์ครับ จากนั้นรอมันสักครู่ครับ นะครับตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับไฟล์ตัวเกมที่เราแตกแล้วนะครับ ก็ไฟล์ตัวเกมผมก็จะมี2ไฟล์นะครับคือไฟล์ KO กับไฟล์ Mobile Launcher ซึ่งเป็นไฟล์ ตัวเกมนั่นเองนะครับเราก็จะมาติดตั้งไฟล์ KO ก่อนเลยนะครับก็กดค้างที่ไฟล์ KO ครับ จะเลือกคัดลอกหรือคัดก็ได้นะครับผมก็จะเลือกเป็นคัดลอกนะ จากนั้นกดออกมาครับออกมาเรื่อยๆนะครับ ให้มาอยู่หน้านี้นะครับยังไม่ต้องเข้าหน้า Android นะครับแล้วกดวางได้เลยครับ ถ้ามันมีให้ขึ้นอย่างนี้ครับให้ทุกคนกดติ๊กถูกตรงช่องสี่เหลี่ยมให้มันเป็นติ๊กถูกครับ แล้วเลือกช้อยขวาสุดครับ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นการลงไฟล์ตัวเกมครับเราก็เข้าไปที่ที่เราดาวน์โหลดตัวเกมอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ผมขอลบไฟล์ตัวนี้ออกแล้วกันนะครับก็ไม่ได้ใช้แล้ว ก็เข้าไปที่ไฟล์ตัวเกมเรานะครับ เห็นคำว่าไฟล์ Mobile Launcher ครับ กดค้างครับ ก็เป็นการ คัดลอกหรือคัดก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครลงไฟล์อันนี้แล้วไม่ได้ไฟล์ตัวเกมนี้แล้วมันลงไม่ติดนะครับ ให้ทุกคนเข้ามาทีคลิกเข้าไปทีหนึ่งครับ จะเห็น 4-5 ไฟล์นี้นะครับก็ให้ทุกคนกดตรงไฟล์สีส้มนะครับอันหน้าสุดนะครับ ซ้ายมือสุดนะครับเนี่ยให้ติ๊กให้มันขึ้นสีเขียว คุมทั้งหมดนะครับ จากนั้นนะครับก็ กดค้างครับ แล้วก็กดคัดลอกหรือคัดก็ได้ครับผมก็จะเลือกเป็นคัดลอกนะครับ จากนั้นกดออกมาเรื่อยๆครับ ให้มันมาหน้า Android นะครับแล้วเราก็เข้า Android เลยครับ Data จากนั้นก็เลื่อนลงมาล่างๆครับ หาคำว่าไฟล์นะครับ Mobile Launcher Game นะครับ แต่ถ้าใครคัดลอกชื่อไฟล์ตั้งแต่ ตอนนั้นมาก็ไม่ต้องหรอกครับก็กดวางได้เลยกดวางหน้านี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครคัดลอกไฟล์อย่างผมมาก็ ทำตามได้เลยครับก็คลิกเข้านี่นะครับไฟล์ตัวเกมครับ แล้วก็กดวางได้เลยครับ ถ้าให้มันขึ้นให้ติ๊กถูกอย่างนี้ก็กดให้มันติ๊กถูกครับ แล้วก็กดขวาสุดครับ แล้วก็รอมันติดตั้งตัวเกมครับ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จสำหรับการลงตัวเกมผมแล้วนะครับ ก่อนที่จะลงนะครับ เราก็ควรเช็คไฟล์ GTA 3 นะครับ GTA 3 TxD นะครับ ว่า CPU นั้นมันตรงกับรุ่นที่เราใช้ไหมครับ ถ้าไม่ตรงก็เปลี่ยนครับ ก็วิธีเปลี่ยนอาจจะเป็นสอนลงคลิปหน้านะครับผม ก็นะครับเปลี่ยนไฟล์ให้มันตรงนะครับผม ก็ถ้าเกิดสมมุติว่าจะเอาตัวเกมผมไปลงแพลตฟอร์มอื่น ผมไม่รู้ว่าจะได้เปล่านะครับ จะลงติดไหม แต่ว่าวิธีลงก็คล้ายๆกันเลยครับ ก็เข้าไปที่หน้าที่เราดาวน์โหลดตัวเกมไว้นะครับ แล้วเข้าไปเลยครับ แล้วมานี่นะครับ เข้าไปที่ไฟล์ตัวเกมเรา แล้วก็เลือกไฟล์นี้ แค่ไฟล์นี้นะครับผม ไฟล์นี้ อันนี้ อันนี้ ไฟล์อันบนไม่ต้องเลือกครับสำหรับลงแอปอื่นนะครับ ที่ว่าไม่ใช่แอป Mobile Launcher นะครับ ก็คัดลอกแค่นี้ครับ แล้วก็เข้าไปวางในตัวเกมที่ว่าเราจะลงนะครับผม ก็แค่นี้แหละครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอไปแล้วครับ โชคดีครับทุกคน สวัสดีครับ